เราจะทำตามสัญญา ไม่ได้ร้องเพลง
อ่ะ Good morning student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรกัน
กล้วย
อะไรคะ
กล้วย
กล้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่ต้องการอย่างนี้ พี่ต้องไม่ต้องการอย่างนี้ แดดมันจะได้ไม่ส่องมาก อ่ะ ตอนนี้สิ่งที่คุณครูถืออยู่ เด็กๆว่ามันอันตรายไหมลูก
อันตราย
อันตราย เพราะมันเป็นของมีคมนะคะ คุณครูถึงได้เอามาอย่างละชิ้น
มันเป็นครับ
อ่า มันเป็นมีดแล้วก็กรรไกร
ครูครับมันแหลมด้วยเหรอครับ
วันนี้เราจะทำของเล่นที่เกี่ยวกับ
กล้วย
กล้วยนะคะ โดยใช้อะไรคะ
กล้วย
ใช้อะไรเนี่ย ใช้อะไร
ใบตองกล้วย
ก้านกล้วยนะคะก้านกล้วย
พี่วอนอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ก้านกล้วย
จ้ะ
อันนี้ก้านกล้วย
อ่ะตอนนี้ คุณครูเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะตัดก้านกล้วยมาให้ครบตามจำนวนเด็กหรอก เพราะว่าเราต้องประหยัดทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ถ้าเราตัดหมดเลยเนี่ย
พลาสติก
ต้นกล้วยเราจะมีใบไหม
ไม่มี
ไม่มี ต้นกล้วยเราจะไม่มีใบ อันนี้คุณครูจะทำปืน ปืนก้านกล้วยก่อนนะ อ่ะ โอเค ลากมา
กล้วยเอาปืนเล็กด้วย
ปืนเล็กกับปืนยาวปืนยาวกับปืน
เดี๋ยว เดี๋ยวใบตองเราจะมาห่อขนมนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนห่อขนมด้วย ห่อขนมจากใบตอง
ไม่มีเป็นดาบแล้วทำปืนเล็ก
อ่ะ เห็นไหมคะ ที่คุณครูทำ
เล็ก
เราต้องรูดอะไรก่อนคะ รูดอะไรก่อนลูก
รูดใบออก
เออ รูดใบมันออกก่อนลูก นะคะ แล้วเดี๋ยวใบเราคุณครูเก็บไว้ไหม อ่ะ เก็บไว้นะคะ
แต่ว่าเราจะทำปืนเล็กใหญ่ไม่ใช่
แล้วก็ เราเราไม่ต้องเอาปืนยาวขนาดนั้นก็ได้มั้ย
นี่
สั้นหน่อย
มันต้องรูดแบบนี้นี่
นะคะ อ่ะ
อย่างนี้ก็เสียงดัง
เฉาะอย่างนี้ เฉาะเฉียงเฉียง เฉาะเฉียงเฉียง
มันเป็นเก่งครับ
แล้วก็แบะ
ขึ้นมา ครับ
จ๋า
ที่บ้านหนูก็ย่าหนูทำเป็นครับ
เออเก่งอะดิ
ที่บ้าน ที่บ้านแม่หนูทำ
แต่ถ้าเราตัดขาด
ครูครับครูครับครูครับอย่างนี้หนูครูครับที่บ้านหนูทำไม่เป็น
ฮะ เออ ถ้าถ้าเราตัดขาดมันจะไม่ดังนะ เห็นไหมเนี่ย เราเริ่ม เราเริ่มเป็นแล้ว
ที่บ้านเรา
ไหนใครเคยทำบ้าง ผู้ปกครองใครเคยทำให้เล่นบ้าง
หนูครับ
อ่า เนี่ยไปทำเล่นที่บ้านได้ลูกที่บ้านหนูมีต้นกล้วยไหม
ปู่ย่าตายาย มี
นั่นแหละทำได้ลูก
โอ้ที่บ้านผมมีต้นกล้วยเยอะ
เออ ถ้าทำได้ก็ทำเลย
ของหนูไม่มี
นะคะ อ่ะจะเสร็จแล้วหนึ่งชิ้น
ไม่มี
เดี๋ยว
ไหนบ้านหนูมีต้นกล้วยไม่เห็นจะมีเลย
กล้วย ครับ ที่บ้านหนูเคยปลูกต้นกล้วยแต่ต้นกล้วยหนูมันตาย
ไม่มีต้นกล้วยบ้านหนูไม่มี
ถ้าเราอยากให้มันได้ได้ปืนเยอะๆหน่อยเราก็ไอ้นี่อ่ะดูนะ วิธีการเล่น ง่ายมาก อ่า
นั่นแหละหนูเคยเล่นอันนั้น เคยเล่นครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่า
ปืนกัน
ปืนก้านกล้วยนะคะ
อยากลอง
อ่า
อยากลองเล่นอ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้เล่น เดี๋ยวจะให้เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำอีกอันหนึ่งอ่า
เอา เจ็บแบบ
ไก่ทองหยิบอันนั้นให้ครูทีอ่ะมา
หัวใจทอด
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นม้าก้านกล้วย
มา
เอาปรบมือหน่อยสิ
ครูครับ
ค่ะ
เอาปืนก้านกล้วยนะครับ
ม้าก้านกล้วยเนี่ย เราต้องไว้หาง
กล้วย
ม้ามีหางไหม
ครับ
มีหางเราต้องไว้มาไว้หางก่อน
อาหารใหญ่ๆครูเก่งครับ
จ๋าว่าไงลูก
เอาปืนก้านกล้วย
ได้ได้ เดี๋ยวแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นนะคะ อ่ะ
ถ้าเล่นปืนก้านกล้วยเสร็จแล้วก็ไป
ตอนนี้ เราเราจะทำหัวม้า เราต้องทำนี้ก่อน หักลงไปปุ๊บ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 
มาดมมือหัว
ก็นั่นแหละครูถึงได้บอกว่าไม่อยากให้หนูทำไงมันอันตราย ถ้ามันเกี่ยวกับของมีคมอ่ะ อ่ะ เนี่ย ยากไหม
ไม่อยาก
ฮะ
ไม่อยาก
ยากไหม
ไม่อยาก
แต่ถ้าเรามีทางมะพร้าว เราก็ใช้ทางมะพร้าวได้นะคะ อันนี้คุณครูใช้ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นที่หนูกินนั่นแหละ แล้วหนูครูครูก็เก็บไว้ เขาเรียกว่ารีไซเคิลได้ไหม
เฮ้ย
แหมเป็นหัวอะไรละ
หัวม้า
หัวม้า อันนี้อะไร หางม้า
แล้วครูจะทำอะไรต่อ
นี่ไง นี่ไงจะทำเป็นที่สะพาย แต่ว่าตรงนี้ต้องเล็กๆนิดนึงนะคะ
บอกข้าวเลยครับ
อย่าให้ขาด อย่าให้ขาด
บอกข้าวเลยเหรอครับครับครูครับ
ครับ
หนูหนูเคยเคยเล่นครับ
คุณครูคุณครูใส่ได้ไหมเนี่ย
ครูครับ
ใส่ไม่ได้คุณครูตัวใหญ่
ได้ตัวใหญ่
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวเล็กๆดีกว่า อ่ะ มาโบอิงมาเป็นสาธิตหน่อย โบอิงมาสาธิตหน่อย มาเร็วลูก
แต่โอ้ยหนูเคยดูในติ๊กต็อกมันทำได้
อ่ะ อ่ะ สวมไปเลยค่ะลูก อ่ะก้าวเข้ามา ก้าวเข้ามา
อะไรอ่ะ
อุ้ยขาดแล้ว มันต้องอันมันต้องอันยาวกว่านี้เนาะ มันต้องอันยาวกว่านี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนผูกไว้
โอ้ หมดแล้วอะไรอ่ะ
ไม่อยากโดนหัว
แหมชอบชอบชอบ อ่ะ
เอ้ยเป็นหมาแล้ว
เต็งตูเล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 ง อ่ะ นี่ไงม้าก้านกล้วย แล้วเราก็ทำไมคะ
เอ้ครู
วิ่งเป็นม้าเลย เอาวิ่งสิคะ ม้าวิ่งค่ะ ม้าตัวเมียวิ่งค่ะ
เดี๋ยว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 มันต้องวิ่งเร็วๆไม่ใช่เหรอมันวิ่งเริ่มต้น
อ่ะนี่ไง แล้วแต่ แต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาสะพายหรอก แต่ว่าครูเอาสะพายไง บางคนเขาก็เล่นอย่างนี้อ่ะเอาออกก่อน
อย่านั่งอย่านั่งดูนี่
ปึ๊บ นะ
มากันกล้วยมากัน
นี่บางคนเขาเล่นอย่างนี้เลย นี่แล้วเขาก็จับ นี่เห็นไหม หางม้าก็ทำไมคะ
ก็วิ่ง
วิ่งแข่งกันนะคะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าคุณครูใบตองมันเยอะกว่านี้ คุณครูก็จะทำให้ทุกคนเลยนะคะแต่ว่าถ้าเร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 าเอาใบตองมาหมดเลยเนี่ยกล้วยมันจะโตไหม
ครูครับ ครับ
ไม่โตนะคะกล้วยมันจะโตไม่โตนะคะอ่ะตบมือให้โบยิ่งหน่อยค่ะ
ครับบอลดู
อ่ะมา ไปเร็วนั่ง
น้ำจัง
อ่ะ เราได้ของเล่นมาจาก
ต้นกล้วย
ก้านกล้วยสองชนิดแล้วอันนี้คือ
ปืนกล้วย
ปืนก้านกล้วยอันนี้คือ
ปลากันกล้วย
ไม้ก้านกล้วยต่อไปคุณครู จะเอาก้านกล้วยนี่แหละ
ไหนเนี่ย
เนี่ยมันมีหลากหลายขนาดใช่ไหม
แล้วแล้ว
ดูนะ
อยากเล่นเกมได้ด้วย
คุณครูอยากได้อันนี้อันนึงอ่ะอันใหญ่ๆอ่ะกล้องหยิบให้คุณครูทีอันใหญ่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 ลูกอ่ะ
อันใหญ่
พอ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 อันนี้
อันนี้พูดหน่อยบอก
นี่ เห็นไหมได้มาแล้ว
ครูครับผมอยากทำ
เด็กๆอยากได้สีอะไร
อยากได้สีชมพู
อยากได้สีชมพูการเล่นสีน้ำเด็กๆต้องระวังนะลูกเพราะว่าสีน้ำอาจจะทำให้ทำไมคะ
ครูเก่งครับ
เปื้อนเสื้อสีน้ำมันจะไม่เหมือนสีไม้หรือสีเทียนเนี่ย
ครูเก่งครับหนูอยากเอาสีน้ำเงินครับ
ครับลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ
อยากเอาสีน้ำเงินสีหนูอยากเอา
อ่ะ คราวนี้
อยากเอาสีเงิน
เวลาเราพิมพ์เนี่ย
หนูอยากเอาสีขาว
อ้าว ถ้าไม่หยุดพูดถ้าไม่หยุดพูดฟังคุณครูคุณครูก็จะไม่ทำต่อแล้ว
สีเหลือง อยากสีเหลือง
อ่ะ คุณครูเลือกสีชมพูก่อนนะคะแล้วก็คุณครูเข้าป้ายเอาดูนะดูนะเดี๋ยวทำไม่ได้นะเพราะทุกคนต้องทำนะอ่ะ
ให้ครูเขามีความ ชอบหลาย
อันนี้ คุณครูก็ป้ายกอง Stop your mouth โอเค you understand โอเคอ่ะ คุณครูป้ายแล้วป้ายให้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ขาเด็กๆสวัสดีคุณคุณเนตรสายลูก
สวัสดีครั
อ่าไอ้นี่ใบ
บ ครูเก่งครับ
ของเล่นแล้วก็พิมพ์ภาพ
ครูเก่งครับ
วันนี้หิวแล้วเหรอ
เมื่อเช้ามาแต่เช้าไม่ได้อะไรกินเลย
หนูมาโรงเรียนถึงหนูเห็นคุณลูกลานหนูก็
เปล่าหรอกต้มได้กาแฟ
ว่า
ดีเยี่ยมมากลูกเราเป็นคนไทยเราต้องไหว้
โอ้ยเดี๋ยวนี้จัดจ้านกันหมดแล้ววิ่งไม่สนใจผู้ปกครองแต่ก่อนนี้
เก่งเริ่มเถอะอ่ะคุณครูพิมพ์แล้วนะแล้วแต่ว่าเราจะหันไปทางไหนแล้วแต่อ่ะคุณครูพิมพ์แล้วนะหนึ่งสองนับสิ
หนึ่งสองสาม
อ่า เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นรูปดอกไม้ แต่เราสามารถทำได้หลายสี แต่คุณครูจะวางไว้อย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะตัดไว้ให้หลายๆท่อน มีหลายๆสีนะคะ เด็กๆจะได้มีหลายๆสี
อยากเอาสีเหลืองอ่ะ
อ่ะ อ่ะอยากได้สีอะไร อยากได้สีอะไร
อยากได้สีแดง
อ่ะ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 
อยากได้สีแดง
ให้กล้องก่อน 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 เมื่อกี้กล้องเขาขอก่อน
อยากได้สีแดงแจกไปแก้
อ่ะ เงียบ stop your mouth stop your mouth อ่ะ ต่อไปคุณครูจะพิมพ์ด้วยสี
ฟ้า
no
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่า blue สีฟ้าเรียกว่า sky blue นะคะ อ้าวนับหน่อย
หนึ่งสองสาม
กดเลย กดเลย มันจะได้ติดเข้าไป
วู้
อ่า เด็กๆอยากได้สีอะไรต่อคะ สีอะไรคะ
สีแดง
สีแดง สีเหลือง สีเหลืองก่อน เมื่อกี้โบอิงขอสีเหลือง อึ๊บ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  อ่ะ โบอิงขอสีเหลือง เราต้องเอาสีเหลือง นี่เวลา เวลาใช้ต้องระวังนะ อ่ะ สีเหลืองแล้วนะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงลูก no
Yellow.
อ่า yellow สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า
Yellow.
yellow นะคะ อ้าว นับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ โอเค กดไหม ต้องกดนะคะ ถ้าไม่กดมันไม่ติด อุ๊ย เห็นไหมเนี่ย สีมัน สีมัน มัน มันจะเสียแล้วเนี่ย เพราะว่ามันมีน้ำเยอะ ถ้ามันมีน้ำเยอะมันจะลำบากในเรื่องของการพิมพ์ อ่ะ ต่อไปคุณครูก็จะเริ่มมาสลับสีเก่า ก็คือสีอะไรคะ ชมพู อ้าว นับ
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ อ่า ต่อไปก็เริ่มสลับมาเป็นสีอะไร น้ำเงิน นี่ สามารถพิมพ์ได้สองครั้งนะ เพราะว่าไอ้สีเนี่ยมัน มันซึมเข้าไปใน
ต่อไปก็ yellow
ใช่ ต่อไปก็คือ yellow อ้าว นับ
หนึ่งสองสาม
โอเค ว้าว
เป็นดอกไม้แล้วกับเล็บ
คุณครูได้อะไร
ดอกไม้
ดอกไม้มาหนึ่งดอกแล้วเห็นไหม
สวยมากเลยครับ
สวยมากเลยครับ เดี๋ยวหนูทำเองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ ก่อนอื่นนั่งลง sit down sit down อ่ะ เมื่อกี้ที่ฟังอธิบายไป ฮะ
ทำก้านกล้วย
อ่ะ
ทำวัสดุ
วัสดุที่
ทำมันกล้วย
ทำมาจากก้านกล้วยการพิมพ์ภาพด้วยสีอะไรคะ
สีน้ำ
สีน้ำนะคะ สีน้ำ วันนี้เราเล่นสีน้ำเราต้องระวังนิดนึง
สีน้ำ
ระวังเลอะเสื้อนะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ ครับ
อันนี้มันที่เราใช่ไหม
อ้าวไป
ไม่แยกไม่แยก
ขอบคุณหรือยังครับ อ่า
ป้า
เราต้องเราเป็นคนไทยมารยาทการเป็นคนไทยเนี่ยต้องไหว้นะคะ แต่คนไทยคนมอญก็นับถือศาสนาพุทธใช่ไหม
ครูครับ
น้ำมนต์
ครูครับ
ครับ
อ่ะเมื่อกี้หนูหนูนั่งตรงนี้แล้วแล้วไปแยกไปแยก
อ่ะ เอาสีอะไรก่อนก็ได้อ่ะ
หนูจะสีแดงก่อน
แล้วเอาสีตัวเองมาอยู่ใกล้
หนูเอาสี
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวคุณครูจัดไอ้นี่ให้ระบบให้อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
เอาสีชมพูอ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ รับเลย
หนูอยากให้หนูสี
อ่ะ ด้านไหนคะคุณลูกดูคุณครูซิคุณครูทำใบงานให้สวยๆเนี่ยดูซิบ้านไหน ไม่ต้องรีบนะลูกเดี๋ยวต่อแถวกันทำไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่ะ ปามาลูกอ่ะ คุณครูเพิ่งพูดเรื่องวัฒนธรรมในการไหว้นะคุณครูบอกว่าเวลามามาโรงเรียนเนี่ยเด็กๆทุกคนต้องไหว้พ่อแม่ไหว้ปู่ย่าตายายไหมคะ
หนูอยาก
ไหว้ต้องไหว้กลับไปไหว้ไหม
ว่า
ไหว้นะคะ
ครูครับ
อ่ะ
ไหว้
เดี๋ยวคุณครูจะตัดเพิ่มให้ เดี๋ยวเรามาห่อขนมทีหลัง
ครูครับผมอยากไหว้พระด้วย ไหว้พระด้วยเริ่มเริ่มทำไม่ดีเนี่ยเอาสีชมพูแล้วกัน
เดี๋ยวคุณครูจะตัดเพิ่มให้ลูกอ่ะสีเหลืองอยู่ตรงนี้ใครจะใช้สีเหลืองก็อันนี้ ใครจะใช้สีชมพูอ่ะ
หนูจะสีแดง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแย่งกันนะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวมัน
อยากใช้สีแดง
เดี๋ยวมันเลอะต้องค่อยๆ
สีแดงสีแดง
พูดครับ
ใส่เลยเดี๋ยวจะได้คนอื่นทำต่อ
ก่อน ไม่
ดูพี่แสนดีก่อนก็ได้นะลูก
เลือกก่อน
เด็กๆดูพี่แสนดีก่อนก็ได้
ควรจะได้สีขาว
ใครอยากได้กลีบดอกเล็ก
อยากได้สีแดง
ใครอยากได้กลีบดอกเล็ก
เราไม่มีแดง เราไม่มีสีแดงแล้วเนี่ยเลือกแล้วสีแดงหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
อ่ะอันนี้ได้อีกอ่ะสีแดงอ่ะโบอิงอ่ะโบอิงทานี้ลูกอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวใครทาเสร็จแล้วอ่ะไป หนูทำเองหนูไม่ต้องนับก็ได้ลูกทำไปเลย
ไอ้น้ำ
ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนรอนาน
ครูครับได้แล้ว ครับได้แล้วค่ะ
น่ะเห็นไหมพิมพ์แล้วกดด้วยนะลูกพิมพ์แล้วกดด้วยนะ
อันนี้ก็ได้ อยากได้สีแดง สีเหลืองเป็นอย่างนี้
ใครใช้สีอะไรต้องเอาสีเดิมนะอย่าไปเปลี่ยนสีนะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันสีมันเน่ารู้จักคำว่าสีเน่าไหม
สี
สีเน่ามันก็จะเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ใครทาสีไหนก็เอาสีนั้นเป็นหลักอ่ะน้ำมนต์ได้ยังลูกตั้งแบ่งกันวางตรงนี้แบ่งกัน แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
คน ได้ เนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยมันจะดอกเล็กหน่อยหนูเวลาก้านมันเล็กลงมันจะดอกเล็กหน่อยเห็นปะใบมันจะเล็กนิดนึง
เฮ้ย เฮ้ยเขาสีอะไรบ้างวะ โอ้ย
ก็ยังไม่เสร็จหรอก
มาสไปเดอร์แมน เอาไปเลย
เอ้าอะไรเนี่ย
สไปเดอร์แมนมาที่สวัสดี
อยากเอาสี
สไปเดอร์แมนมาเอ้ย
ม่วง
ถ้าเราทำผิดข้างมันก็จะไอ้นี่ไงกลับคนละด้าน
เออ
โอ้สี
ใจเย็นใจเย็นนี่เริ่มหยดแล้วเริ่มหยดแล้วอย่ายกขึ้นมาสิลูกมันเริ่มหยดแล้วเห็นไหมเนี่ยถ้าหนูยกขึ้นมามันก็จะหยดนะ
ก็แม่
นี่ต้องเอาลงไปต้องเอาลงไปต่ำๆหน่อย
จับเลย ไป
มันบินเร็วไป
ไปเจ๊ยา
เนี่ย เราทำไม่ได้
ได้พี่ไป
ให้ดูดิ
ครูครับไปเจ๊จับแมงมุมครับ
ไหนครับ ไก่แจ้ไปทำมันทำไมอ่ะ
ต้องนรกแม่
อืม
ตกนรกเหรอ
เอาพิมพ์เลยพิมพ์เลย
แต่หนูทำไม่ตรง
นก ที่นก
ไม่แต่
ไปอ่ะ
แต่ว่าของหนูยัง
รู้ไหมว่าการพิมพ์ภาพพิมพ์ภาพจากเศษวัสดุธรรมชาติเนี่ยมันช่วยส่งเสริมอะไรเรารู้ไหม ส่งเสริมอะไรลูก ส่งเสริมจินตนาการ
โอ๊ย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 ครูครับ ครูครับ
ครับ
ไปใกล้ๆสิเลยไปเลย โอ้ไม่สวยครูอันเล็กด้วยอันใหญ่ด้วย
ไม่เป็นไร ศิลปะไม่มีคำว่าสวยไม่สวย นะคะแต่หนูพิมพ์เกินไปทางนู้นแล้วลูก ทำไมมันเกินไปทางนู้นน่ะ
ไม่มี
ไม่รู้ค่ะ
นี่มีศิลปะ